ครับผมตอนนี้อยู่ที่ เขตป่าชุมชนนะ น่าจะเป็นบ้านจจระจระเข้หินหรือเปล่านะ คือเข้ามาทางอ่า บ้านตลิ่งชันนะ จะมาเที่ยวที่วังกระทะวันนี้ก็เลยแวะถ่ายนะ อ๋อเป็นที่เลี้ยงวัวของชาวบ้านนะเพราะว่าขี้วัวเยอะเลย ที่ผมชอบก็คือนี่ น่าจะเป็นต้นปงนะ โอ้เยอะมากเลยฮะท่านผู้ชม ต้นไม้ก็โอ้เยอะมากฮะ อันนี้ถ้า หน้าดอกกระเจียวนี่ ท่าทางจะมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ต้นมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้โห นี่นี่ใช่แน่ต้นดอกกระเจียวนี่ โอ้โหถ้าหน้ากระเจียวนี่ออกเยอะๆนี่สวยเลยเนี่ย ว้าว นี่คือต้นกระเจียวป่านะเนี่ย อ๋อข้างในก็จะมาเลี้ยงวัวกันฮะ โน่นวัวข้างในอยู่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ ก็อยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะครับ โคราชบ้านเองเนี่ยแหละ เห็นก็ติดป้ายไว้ว่าเขตป่าชุมชน โอ้ บรรยากาศน่าจะคล้ายๆไอ้ป่าหินงามนะ ว้าว ต้นปงเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ต้นกระเจียวก็มีอีก โอ้ มีโอกาสได้เดินเล่นทั้งวันก็ไม่เบื่อครับงี้ ที่ผมชอบเนี่ยฮะต้นปงเนี่ย เยอะจริงๆฮะ ว้าว ชอบมากเลยฮะ อ๋อเขาเอาควายมาเลี้ยงฮะ หลายตัวเลยละ ไม้นี่ก็จะมีต้น น่าจะนี้น่าจะต้น ต้นพฤกษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ประดู่มีแน่ประดู่ไม้แดง ต้นนี้ต้นแดง ชัวร์ โอ้สวยงามมากครับ นี่จะเป็นเนี่ยยาเพล็กยาเพล็ก โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ช่องซูโม่กับปู่นพก็ได้มาแวะถ่าย ป่าชุมชนที่ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรีนะจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับทริปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ กดกดติดตามช่องซูโม่และปู่นพให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ